ดี
ดีนะคะ
ดีครับ
ดีค่ะ
ก็ดีนะคะ
คิดว่าดีนะคะ
ดีค่ะดี
ดี
ที่ดีมากๆ
ผลิตภัณฑ์นี้น่าสนใจมากค่ะ การที่ได้เงินคืน 30% เนี่ยเราจับต้องได้แล้วก็เห็นผลชัดเจน เหมือนในอนาคตอุบัติเหตุอาจจะลดลงก็ได้
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาตรงกับใจผม เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมีความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มครอง ครอบคลุมในเรื่องของตัวรถแล้วก็ตัวบุคคล ที่ขับรถเอง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเบี้ยคืน อันนี้ก็คือถือว่าเป็นรางวัลในการขับรถละกัน
ในความคิดของพี่คิดว่ามีส่วนในการส่งผลต่อพฤติกรรมในการขับรถนะคะ ก็คิดว่าดี ก็รู้สึกว่าแฟร์กับผู้บริโภคที่ ขับรถด้วยความระมัดระวัง
มีก็เหมือนว่าก็ช่วยเรานะก็แบบดีนะเราเป็นคนดีนะเราขับรถดี สิ่งที่ดีก็ควรจะกลับมาหาเราบ้างช่วยประกันประหยัดบ้างแล้วก็เราก็ประหยัดด้วย ชอบใจ เรื่องของที่เกิดเรื่องเคลมมาเลยเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า Viriyah มาเร็ว surveyor มาเร็วพูดจาดีและมีความรู้ในการช่วยเหลือเรา จึงเกิดความรู้สึกอบอุ่น แล้วก็ติดตามผลงานได้ดี
ครับผม
ทำให้แบบ น่าไว้วางใจแล้วก็อยากจะทำประกันด้วยอีก
มันคุ้มค่ากับลูกค้าคือ ปกติเราทำประกันภัยเราก็จ่ายไปก็คือเสียอย่างเดียว แต่ถ้าเผื่อไอ้ตัว Good Drive เนี่ย ถ้าเผื่อเราขับแล้วไม่มีการเคลมเลย เราจะได้เงินคืน มันก็เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่ง
ก็น่าสนใจนะเพราะปกติมันก็เท่ากับไม่มีปัญหาอะไรก็เท่ากับจ่ายไปหมดเลยไม่ได้มีอะไรกลับมา เพราะว่าถ้าเกิดคนระมัดระวังในการขับขี่มันก็จะช่วยได้เยอะอะได้เงินกลับมาอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเขาก็ดีอยู่แล้วนะไม่ก็รู้จะให้คำเพิ่มเติมอะไรอยู่แล้วรู้สึกเขาก็ใส่ใจลูกค้าดูแลลูกค้าดีอยู่แล้วค่ะ
ถ้าคุณ สามารถที่จะ deduct ได้ลงไป 30% ตามที่คุณว่านะ มันทำให้เราได้รับส่วนลดได้ ผมคิดว่าก็เป็นส่วนที่ดี แล้วก็น่าจะมองว่าเอ้ยเรามีรถคันใหม่ๆ หรืออาจจะแนะนำเพื่อนฝูงที่ญาติพี่น้องมาใช้
รู้สึกว่าดี โอเค เพราะว่าช่วยให้คน มีการขับรถแล้วระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ขึ้นง่ายๆ
ถ้าเพิ่งได้ยินตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห สุดๆไปเลยเนาะก็รู้สึกฟังแล้วน่าสนใจมากยิ่งขึ้น น่าจะตอบโจทย์ลูกค้า ให้ลูกค้ารู้สึกว่าการขับรถน่าจะระมัดระวังมากขึ้น เพื่อที่ว่าปีต่อไปเราจะได้ส่วนลดตรงนั้นมา แล้วอาจจะช่วยในเรื่องของการจราจรการอะไรที่มันอาจจะ รัดกุมมากขึ้นปลอดภัยมากขึ้นด้วย ถ้าทุกคนมีความใส่ใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
น่าสนใจนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ค่อยได้ขับไปชนอะไรกับใครอยู่แล้วค่ะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุซะส่วนใหญ่ถ้ามันได้เงินเบี้ยคืนด้วยเนี่ย ก็ดีเลยค่ะดีต่อผู้บริโภคค่ะแล้วก็ทำให้เราขับระวังมากขึ้น ด้วยค่ะก็อยู่กับวิริยะมาตั้งนานนะคะเชื่อใจในแบรนด์นะคะพอได้ยินวิริยะก็จะเอาตัวนี้ก่อนเนี้ยค่ะ